ครับพูดถึงเกมวันนี้นิดนึงครับพลาดไปนิดเดียว
ก็ครับช่วงท้ายเกมก็เรื่องสมาธินะครับในเรื่องการ marking และการดูคู่ต่อสู้นะครับแน่นอนว่าอันนี้ก็ต้องเป็นการบ้านใหญ่ที่จะต้องกลับไปแก้ไขเพราะมันเป็นจุด จุดจุดที่ต้องต้องปรับปรุงอย่างอย่างเร่งด่วนเลยนะครับยิ่งช่วงท้ายเกมก็ต้องยิ่งยิ่งเข้มข้นกว่านี้ต้องยิ่งระวังเยอะกว่านี้ครับ
ตอนนี้โปรแกรมแมตช์หน้าแข่งในบ้าน
ครับ
ตรงนี้โค้ชวางแผนยังไงไว้บ้างไหมครับ
ก็เม็ดหน้าก็แน่นอนว่าสิ่งที่ผิดพลาดไปวันนี้อาจจะต้องกลับไปแก้ไขหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวกลับไปจูนใหม่ให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าเดิมที่จะต้องเล่นในบ้านที่จะรับมือกับทีมอ่างทองครับ
ในส่วนของทีมครับตอนนี้ได้ได้ทดลอง ผู้เล่นและได้ได้ลงเล่นทำการแข่งขันจริงแล้วตรงนี้โค้ชคิดว่าขาดอะไรยังไงเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็แน่นอนที่ที่ขัดเรื่องของสมาธิทุกอย่างของ player เรื่องสภาพร่างกายก็โอเคนะครับเรื่องเรื่องของสมาธินิดเดียวนะครับเรื่องท้ายเกมกับต้นเกมที่เรามีปัญหาอยู่แน่นอนว่า นะครับปรับได้เรื่องสมาธิ
ลพบุรีซิตี้ครับถือว่าเป็น ทีมที่มีกองเชียร์ตามเชียร์หนาตามากกว่าทีมอื่นเลยวันนี้ก็มากันเยอะเสียงดังมากโค้ชพูดถึงกองเชียร์ให้ผมนิดนึงครับ
ครับ ก็ต้องฝากให้แฟนบอลช่วยตามเชียร์ตลอดนะครับเพราะว่านี่ก็เริ่มต้นแมตช์แรกนะครับวันนี้คว้าสามแต้มไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวแมตช์หน้าวันที่เล่นในบ้านเจออ่างทองแน่นอนว่าน้องๆทุกคนร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่อยู่แล้วครับพร้อมที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อแฟนบอลเพื่อประธานสโมสรเพื่อทีมลพบุรีซิตี้ครับ